สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ วันที่ 16 กันยาครับ เที่ยง 13 นาที เป็นช่วงตลาดกำลังรัวเลยครับ หุ้นกำลังวิ่งคึกคักเลย เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาแชร์ในหัวข้อเกี่ยวกับ Bid และ Offer นะครับ หรือความเสนอซื้อเสนอขายอะไรพวกนี้ครับโอเค เดี๋ยวผมขยายให้มันใหญ่ก่อนนะครับโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่า Bid Offer เนี่ยมันคืออะไร โอเค ฝั่งนี้ครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือ Bid ตัวนี้กำลังวิ่งเลย <laughs> ไม่ทันแล้ว โอเค Bid นะครับ Bid ก็คือความเสนอซื้อ ซึ่งการจะเสนอซื้อตรงนี้ได้ก็คือเรามีเงินเอาไปวางครับว่าเราอยากซื้อเท่านั้นเท่านี้ราคาที่เท่าไหร่ก็คีย์ลงไป ส่วน Offer คือการเสนอขายนะครับ ก็คือเรามีหุ้นอยู่ เราอยากขายแล้วก็มาตั้งวางว่าพอใจเท่าไหร่ ถ้าสมมติเราต้องการขายเลยแล้วก็คีย์ทางด้านราคาฝั่งซ้ายไป ถ้าต้องการรอเราก็ตั้งที่ราคาฝั่งขวานี่ก็คือเราตั้ง offer ไว้ แล้วก็ offer นะครับ การที่เราดูเทคนิคดู bid offer นะครับที่มันวิ่งรัวๆอยู่นะครับ มันเหมาะกับใคร หลักๆเลยนะก็คือจะเหมาะกับสาย day trade ครับ สาย scalping หรือว่าสาย swing trade เล่นรอบสั้นๆ ถือ 2 วัน 3 วัน หรือไม่เกินอาทิตย์ แล้วก็จะไม่เหมาะกับคนที่run trend หรือว่าคนที่ VI ลงทุนแนวคุณค่าอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเหมาะ Bid Offer เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณหลอกชั้นดีเลย เพราะนั้นก็คือเหมาะกับ daytrade เหมาะกับคนที่เล่นไวเก็งกำไรระยะสั้นๆ หรือสั้นมากๆ และก่อนที่เราจะดู Bid Offer เป็นเนี่ยก็คือเราควรจะรู้เรื่องกราฟมาก่อนนะครับ กราฟ Volume Ticker อะไรพวกนี้ครับ คือควรพื้นฐานควรจะต้องแน่น รวมถึงพวก Wyckoff Logic Dow Theory คือถ้าผมพูดไปแล้วหัวข้อเหล่านี้มันคืออะไรเนี่ยอาจจะต้อง ไปหาฟังหัวข้อพวกนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะทำคลิปให้นะครับ คือหัวข้อพวกนี้เป็นหัวข้อที่ควรจะต้องรู้ก่อน Bid Offer ถ้าลำดับความสำคัญนะ ถึงแม้ผมเป็น Day Trade ใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าให้จัดความสำคัญเนี่ย กราฟของผมคือเบอร์หนึ่งครับ กราฟก็คือนะครับ กราฟหรือราคาของหุ้นเนี่ยคือเบอร์หนึ่ง เพราะเราเก็งกำไร เรามากินส่วนต่างของราคา เพราะนั้นอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกราฟ ไม่ใช่ Bid Offer นะครับ สิ่งที่สำคัญถัดมาจาก Bid Offer เองก็จะเป็นพวก Volume ไอ้ Volume แท่งๆเนี่ยครับ ซึ่งควรจะต้องมีความรู้ค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งเหมือนกัน ทฤษฎีต่างๆเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง ยก high ยก low หุ้นขาขึ้นขาลง ถ้ายังแยกไม่ออกผมแนะนำว่า save คลิปนี้เก็บไปดูก่อนก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะงงมาก กราฟเบอร์หนึ่ง volume เบอร์2แล้วก็อันนู้นนี่3 4 5 6 7แล้วก็ bid offer เนี่ยคือสุดท้ายเลย ความสำคัญอยู่แบบสุดท้ายเลย ถ้าเราไม่ใช่แบบสายเดย์เทรดนี่ยิ่งอยู่ท้ายแบบท้ายท้ายห้องเลย และ bid offer เนี่ยครับมันจะใช้ได้ดีนะครับสำหรับหุ้นเล็ก แล้วก็หุ้นกลางพอได้ แล้วก็หุ้นใหญ่เนี่ยจะดูค่อนข้างยากหน่อย จะใช้ไม่ได้เลยสำหรับหุ้นใหญ่บางตัวนะครับ หุ้นเล็กก็อย่างเช่น หุ้นที่ไม่ได้อยู่ในเซ็ต100ครับ หรือ Market Cap ครับ Market Cap ประมาณไม่เกินหมื่นล้านหรือ 15,000 หมื่น 20,000 ล้านนะไม่เกิน 20,000 ล้านเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กหุ้นพวกนี้นะครับจะใช้ในการดู Bid Offer ได้ Market Cap ตรงนี้ก็เช็คในเว็บไซต์ก็ได้หรือใช้โปรแกรมอันนี้ก็คือดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับแต่เข้ามาก็ไม่ติดนะครับ อย่างเช่นถ้าหุ้นใหญ่ SCC เงี้ยผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันครับว่ามันจะไปทางไหนคือเดาทางยากมาก มันขึ้นอยู่กับพวกกองทุนขึ้นอยู่กับชาวต่างชาติฝรั่งที่เขามาซื้อมากกว่า และเราก็มักจะได้ยินบ่อยๆนะว่า bid เนี่ยคือของปลอม offer คือของจริงคืออะไร bid คือของปลอมเพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่มีเงินเนี่ยสมมติผมมีเงินเป็นพันล้านผมก็มาตั้งตรงนี้ได้ แต่ offer คือของจริงเพราะว่าถ้าไม่มีหุ้นจริงๆจะตั้งไม่ได้ดูหุ้นที่มันสมน้ำสมเนื้อ นะครับถ้าคนเนี่ยครับถ้าเขาไม่มี2ล้านหุ้นจริงเขาจะไม่สามารถมาตั้งได้นะซึ่งตรงนี้ครับรายย่อยหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในตลาดใหม่ๆนะโดนหลอกได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าอะไรอ๋อ bid คือคำเสนอซื้อโอ้ยเห็น bid เยอะแสดงหุ้นน่าจะขึ้นก็ซื้อแม่งเลยสุดท้ายพรวดครับไหลยาวหรือเห็น offer เยอะอุ้ยน่ากลัวจังเลยเพราะว่ามีคนอยากจะขายเยอะ แบบนี้ก็คือจะดูน่ากลัวใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วสักพักหุ้นแบบยก3ช่อง4ช่องราคา break high ขึ้นไปอาจจะงงนะเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นยังไง ซึ่งในการดู bid offer นะครับมันมีส่วนใหญ่จะมี5ช่องนะครับหรือเราจะเซตเป็น3ช่องก็น่าจะพอทำได้ในสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้ครับผมจะให้ความสำคัญกับช่องแรกเนี่ย มากที่สุดเลย ช่อง2ก็รองลงมาเอาง่ายคือลดลำดับกันลงมาช่องแรกมากที่สุดช่องท้ายน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าสมมตินะครับผมยังไม่มีหุ้นตัวนี้นะครับแล้วผมอยากซื้อครับอยากซื้อมากๆคิดว่าเราจะซื้อที่ราคาไหนครับเนี่ยสมมติฝั่งขวาคือ204 202แล้วก็นี้ลดหลั่นลงมาถ้าสมมติยังไม่มีของนะอยากซื้อตรงไหนถ้าคนที่เขาอยากได้ของมากๆครับแบบสมมติหุ้น VPO ตัวนี้มันต้องวิ่งไกลต้องดีมากๆเลยถ้าอยากได้ของมากๆนะครับ เขาจะต้องซื้อตรงนี้ครับพอซื้อแล้วได้ทันที ในกรณีของคนที่ไม่มีหุ้นนะซื้อปุ๊บได้ทันทีเขาต้องซื้อตรงนี้ แต่ถ้าเขาอยากได้มากมากๆเลยแต่ว่ารอได้อะไม่ได้รีบร้อนแต่ยังอยากได้ของนะ เขาก็ต้องตั้งนี้ 2.02 แล้วถ้าสมมุติว่าเขาอยากได้ของแต่แบบเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ เขาก็ตั้งช่อง2หรือช่อง3เพราะว่าถ้าลงมาถึงถ้าราคามันไหลลงมาถึงก็เอา ถ้าลงมาไม่ถึงก็ไม่เอาแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาไม่ได้อยากตั้งจริงๆเขาจะตั้งตรงไหนครับ ก็แถวๆนี้ครับแถวที่5แถวที่4แถวที่3เนี่ยเขาจะมาตั้งแถวๆนี้ครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้อยากได้หุ้นจริงเขาตั้งเพื่อให้มันเป็นจิตวิทยามวลชนนะครับ เพราะ bid offer เนี่ยมันเป็นศาสตร์และมันก็เป็นศิลป์อย่างหนึ่งสมมุติว่าเขามาตั้งตรงช่องนี้ครับแล้วสมมติราคามันไหลลงมาที่ 2.00 ใช่ไหมครับ เขาก็สามารถดึงออกได้ดึงเข้าดึงออกอะไรเงี้ยสามารถทำได้ตลอดเวลาจะเห็นตัวหนึ่งนะครับจะมีเคสที่ ก็คือตัวนี้ครับ BTS War เห็นตรงนี้ไหมครับนี่ครับถ้าสมมติเขาไม่อยากได้ของจริงเขาจะไม่ตั้งช่องแรกเนี่ยตั้งช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ตั้งแม่ง1ล้านทุกช่องเลย ผมเห็น bid offer เนี่ยผมฟ้ามาตั้งแต่เมื่อวานผมเห็นตั้งแต่ตรงเนี้ยแถว2บาทและ2บาทเป็นราคาเปิดของเมื่อวานเนี่ยของแท่งแรกเนี่ย ก็เอ้ยคนก็คิดว่าเออคงไม่หลุดหรอกมั้ง buy on dip ตรงนี้ได้ซื้อได้ขึ้นไปอุ้ยดีใจ พอลงมาอีกทีพรวดคือหลุดยาว เนี่ยมันตั้งอย่างนี้แต่ว่าคือเดี๋ยวมันตั้งช่อง3ช่อง4ช่อง5เนี่ยมันเน้นๆเป็นพิเศษเนี่ยเห็นไหมมันถอดอีกละ คือช่อง1ช่อง2มันพร้อมถอด bid ตลอดเวลา และ3 4 5เนี่ยถ้าลงมาใกล้เดี๋ยวมันก็ถอดอะ เพราะว่าเนี้ยครับคนที่เขามีของเขาก็จะขายขายขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือการตั้งแถว3 4 5นะครับ3แถวล่างครับทั้ง2ฝั่งเลยทั้ง bid และ offer เนี่ย มันก็ตั้งให้บางคนกลัว และมันก็ตั้งให้บางคนกล้าเหมือนกันครับ ถ้าเป็นฝั่ง bid นะครับ คือคนเนี่ยเห็นว่า เอ้ยมีคนต้องการซื้อเยอะ ราคาน่าจะปรับขึ้นใช่ไหมครับ คือเนี่ยเขาก็ตั้งให้บางคนกล้า แล้วก็จะมีคนเคาะขวาซื้อซื้อให้เขาไป ซึ่งไอ้การเด้งเนี่ยตั้งแต่การเด้งตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมว่า รายใหญ่เข้ามาเล่นน้อยอะรายใหญ่ขายมากกว่า คือส่วนใหญ่จะเป็นรายย่อยที่แบบยก2ช่อง3ช่องขึ้นไปแล้วก็เทขายทำกำไรกลับบ้าน น่าจะเป็นรายย่อยมากกว่านะ คือคนที่เขามีเงินขนาดไหนครับ1ล้าน3แถว หรือว่าบางทีมี offer 2ล้าน3แถวเนี่ย เขาไม่ใช่รายย่อยทั่วๆไปแน่นอน เขาไม่ใช่คนแบบผม ไม่ใช่คนแบบ ที่เพิ่งเข้าตลาดมา ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีหุ้น แล้วก็มีเงินหรือบางคนเราเรียกว่าเจ้ามือนั่นแหละครับ Market Maker คือเขามีทั้งหุ้นเขามีทั้งเงิน เขามีเหนือกว่าเราทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นการจะหลอกซ้ายหลอกขวาเนี่ยมันเลยทำได้ไม่ยากเย็นนัก การดู bid offer เนี่ยบางครั้งนะถ้าสมมติว่าทุนผมได้เปรียบนะครับ เช่นอะไรดีถ้าสมมตินะครับผมซื้อ breakout ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้แล้วตรงนี้ผมยังไม่ขายนะ แล้วราคาปัจจุบันอ่ะมันขึ้นไปถึง 4.4 กว่าๆเนี่ยแล้วต้นทุนผมอยู่ 3 บาทปลายๆนะครับ แบบนี้ผมจะดู bid offer น้อยลงนะ แล้วผมจะให้ความสำคัญกับกราฟเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้ากราฟหลุดโอเคขาย ไม่ใช่ว่าบางครั้ง bid offer หลุดก็จริงนะครับ หลุดโอเคขายตาม bid offer ไป แต่ว่าคือมันดึงกลับแบบเร็วมาก แบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราโดนหลอกให้ cut โดนหลอกให้ take profit ไป แต่ราคาปรับขึ้นไปอีก เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าทุนเราได้เปรียบนะครับ เราเข้าในจุดที่ perfect จุดที่ดีแล้วนะ ผมแนะนำว่าดู bid offer ให้น้อยลง ไม่ใช่ไม่ดูเลยดูให้น้อยลง เพราะว่าถ้าดูเยอะเนี่ยมันจะเมา แล้วยิ่งไปดูหุ้นใหญ่หุ้นอะไรด้วยเงี้ยดูแทบไม่ได้ครับ และอันถัดมาครับ เราจะมักได้ยินว่า bid บาง offer บาง bid หนา offer หนาหนาหนาบาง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 หนาหนาอะไรเงี้ยครับ หนาบางพวกนี้มันดูยังไง เดี๋ยวผมจะพาเจาะพวกประเด็นเหล่านี้นะครับ คือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้กันว่าหุ้นที่เราสนใจเนี่ย ปกติ bid offer มันเท่าไหร่ คือถ้าเราไม่รู้ว่าเอ้ยปกติวันที่มันเล่นหรือว่าวันที่กำลังจะเล่นเนี่ยมันเท่าไหร่เนี่ย เราจะไม่สามารถอ่านได้ออกเลยนะว่าปัจจุบันเนี่ยมันหนาหรือมันบาง เพราะไอ้คำว่าหนาหรือมันบางเนี่ยมันต้องเทียบกับปกติ ถ้าโอเคอันนี้สมมุตินะครับถ้าอันนี้ปกติเนี่ย1 ล้านทุกช่องเลย แสดงว่าอันนี้2ฝั่งคือบางอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับแสดงว่า2อันเนี้ยคือเอ้ย bid บางนี่ว่า แต่ถ้าตรงข้ามถ้าสมมติ bid offer นี้ปกตินะเทรดกันมาเป็น100 วันละ bid offer แม่งช่องละแสน ทุกช่องเลย แต่ถ้าวันนี้มาเจอแบบนี้ครับ ก็แสดงว่า bid offer หนา มันก็จะตีความไปได้หลากหลายพอสมควรเลย ซึ่งตรงนี้ครับไอ้ปกติมันเท่าไหร่ไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องอาศัยการเก็บข้อมูลแล้วก็ดู คือ bid offer มันไม่มี record มันไม่เหมือน volume ที่ถ้าซื้อมันก็จะโชว์ใช่ไหมทำให้ตรงนี้มันยากหน่อยว่าต้องเก็บข้อมูลหน่อยถ้าใครจะ daytrade ใครจะ มาเล่นแบบ scalping อะไรผมว่าก็ควรจะต้องรู้ไว้บ้าง แต่อย่างเช่นบางคน scalp บางคนเขาไม่ได้ดู bid offer ก็มีนะครับเพราะว่าเขาดูกราฟเป็นหลักโอเคกราฟเบรกเขาเบรกกราฟถอยเขาขาย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ยผมดู bid offer ด้วยแล้วผมก็ให้ความสำคัญกับกราฟเป็นพิเศษด้วย อย่างเช่นความปกติอย่างเช่นตัว GBX เนี่ยครับ ถ้าวันไหนที่มันจะเล่นนะจากข้อมูลครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย จะมี offer ประมาณ1.5 ล้าน 2 ล้านขึ้นไปเนี่ยคือพร้อมจะเล่นแล้ว bid เนี่ยไม่ถึง1ล้านหรือล้านนิดๆแต่ถ้าเงี้ยนะปัจจุบันเงี้ยครับตรงเนี้ยผมมองว่า bid เป็นการที่ bid หนาเนี่ย3.9 ล้าน 2 ล้าน แล้วตัวอื่นมีหน้า ปกติมันเนี่ยประมาณไม่ถึง1ล้าน ถ้าวันไหนมันจะเล่นมันจะมี1ล้าน2ล้านหรือถ้าช่วงไหนมันปล่อยของเนี่ยมันจะยันตรงนี้ประมาณ4ล้าน3ล้านเลย เหมือนยัน bid ให้ปล่อยของการยัน bid ก็คือเหมือนยันช่องแรกเพื่อไม่ให้ราคาตกใช่ไหมครับ ถ้าสมมติตรงนี้ครับ อันนี้คือ500,000ใช่ไหมครับถ้าคนอยากขายโอเคหาย500,000มันก็หลุดไปแต่ถ้าเขาวางตรงนี้เป็น5ล้านนะครับ คนขายก็คิดว่าเอ้ยขายเท่าไหร่ก็คงไม่ลงใช่ไหมครับและอีกทางตรงข้ามถ้าคนซื้อ มันเหมือนเป็นการบังคับว่าให้เขาต้องซื้อขวาอย่างเดียว เหมือนช่วงที่ไล่ราคาเหมือนเราต้องซื้อขวาเพื่อให้ได้ของใช่ไหมครับการยัน bid ก็เลยเหมือนยันช่องเนี่ยครับช่อง bid ด้านบนสุดเนี่ย ก็คือยันเพื่อให้ซื้อหรือยันเพื่อให้ราคาไม่ตกเนี่ยคือยัน bid อาจจะได้ยินคำนี้บ่อยขึ้นนะครับ โอเคเมื่อเรารู้แล้วครับว่าหุ้นพวกนี้ครับ bid offer มันปกติมันเท่าไหร่ หรือวันที่ไม่ปกติเท่าไหร่ ก่อนวิ่ง ก่อนที่มันจะ shoot ก่อนที่จะระเบิดเนี่ยมันเท่าไหร่จะดีมากถ้าเรารู้นะครับแล้วก็ก่อนที่มันจะเท มันคือเท่าไหร่ซึ่งส่วนใหญ่ผมดูเป็น2ตัวเลขนะครับ ผมจะดูอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นพี่โมเป็นเคสจริงเลยพี่โมครับถ้าสมมติมี bid ไม่ใช่มี bid ดิมี offer มากกว่า1ล้านสัก3แถว4แถวเนี่ยพร้อมจะวิ่งหรือใกล้จะวิ่ง ในทางตรงข้ามถ้ามี bid ตัวนี้ครับฝั่งซ้ายนะครับ มากกว่า1ล้านหรือ2ล้านเนี่ยพร้อมจะร่วงหรือกำลังจะร่วงใกล้ๆเท แต่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมเห็น bid offer แบบผิดปกติแล้วผมจะ action เลยนะ สมมติว่าเนี่ยผมมีของอยู่ใช่ไหมครับ แล้วผมเห็น bid แม่งหนา 3 ล้าน 5 ช่องเลย ผมเห็นว่ามันมีโอกาสน่าจะลงจากข้อมูลครั้งก่อนๆใช่ไหมครับ แต่ผมจะยังไม่ขายนะครับ ผมจะรอให้กราฟเนี่ย มันหลุดก่อน หรือกราฟกำลังจะหลุด ผมถึงจะขาย ก็เหมือนที่ผมบอกไปต้นชั่วโมงครับว่าผมจะให้ความสำคัญกับกราฟก่อน กราฟหลุดคือหลุด confirm ด้วย bid offer อีกทีหนึ่ง confirm ด้วย volume อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเลยเช่นพาโก้นะครับ ถ้าสมมติวันไหนมันเล่นเนี่ยจะเป็น 1 ล้าน CAZ นี่น่าจะต้องมี 400,000 500,000 อะถ้าวันไหนมันเล่นนะ offer ครับ ส่วนช่วงนี้มันซึมมันก็ประมาณเนี้ย เงาหงอยหน่อย ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไปเจอหุ้นบางตัวนะครับ ที่สมมตินะเราเก็บข้อมูลมาแล้ว ตัวไหนดี มีนาแล้วกัน มีนาอาจจะยังไม่ชัดนะ CAZ น่าจะง่ายกว่า สมมุติ CAZ เนี่ยเราเก็บข้อมูลมาแล้วว่าวันที่มันเล่นเนี่ยชุดเปี้ยงเปี้ยงตรงนี้ครับ มันใช้ bid ประมาณ 500,000 600,000 ในการลากพาหุ้นขึ้นไป แต่ถ้าวันหนึ่งเราเห็น bid 400,000 500,000 ไปแล้ว แล้วอยู่ตรงแถวนี้ครับ สมมติเราเห็น สมมติเรามาเจอตรงนี้ เดี๋ยวซูม อ่ะ สมมติเรามาเจอตรงนี้นะครับ เราเคยมองว่า เอ้ย ถ้ามันเป็น 300,000 400,000 เนี่ย มันมีโอกาสน่าจะขึ้นนะ แต่เรามาเห็นกราฟแบบนี้พร้อมกับ volume ตั้ง 2 ล้าน มันแปลว่าอะไรครับ คือเนี้ยถ้าผมเจอนะครับ ผมตีว่ามันเยอะ bid มัน offer มันหนา เนี่ย สมมติช่องนี้ 362 เป็น 1 ล้าน มันหนา แต่ว่ามันหนาผิดปกติ แบบนี้ให้ระวังนะครับ คือ offer หนาเนี่ยดี หุ้นมีโอกาสจะระเบิด มีโอกาสจะ shoot ขึ้นไป แต่ถ้ามันหนาผิดปกติเนี่ย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เพราะว่าผมเคยเจอหุ้นหลายตัวนะ เท่าที่ผมเจอมาเนี่ย สมมตินะ เนี่ยราคา สมมติตรงนี้เป็นราคาปัจจุบันแล้วกันนะครับ เนี่ยมันตั้งนี้ 4 ล้านใช่ไหมครับ บางครั้งนะครับ เป็นของเจ้ามือมาตั้ง 4 ล้าน มันจะแบ่งได้ 2 อย่างนะครับ คือถ้าหุ้นมัน 4 ล้านเนี่ยคือมันเยอะใช่ไหม เขาจะเคาะประมาณสักครึ่งหนึ่ง2 ล้าน แล้วจะให้รายย่อยเนี่ย รายย่อยก็จะมอง อ๋อ fund flow มา ticker มา ราคามา โอเค follow buy ตามไป การที่เจ้ามือตั้ง 4 ล้านเนี่ยครับ แล้วเขาเคาะให้เราเปิดทางให้เรา 2 ล้านเนี่ย เราเคาะอีก 2 ล้าน เท่ากับว่าเขาได้ขายไป 2 ล้านใช่ไหมครับ แล้วเขายังเหลืออีกในมืออีก 2 ล้านครับ แล้วราคามันก็ดันดันดันขึ้นไป แล้วเขาก็ขายข้างบนใส่ลงมา เท่ากับว่าเขาขายได้ 4 ล้านละ นี่คือการปล่อยของในโซนบน แบบนี้ก็ตีความได้เหมือนกันว่า offer มันเยอะผิดปกติเนี่ย ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องว่า เอ้ย แบบเราเรียนมานี่ว่า ถ้า offer หนาเขาบอกว่าดีว่ะ แม่งต้องซื้อ ต้องเคาะ เอ้ย มีคนเปิดแล้วยิ่งตาม เราต้องดูด้วยว่าเปิดเนี่ยมัน มันใหญ่เกินไปไหมหรือว่ามันเล็กเกินไปไหมมันเวอร์ไปไหม ประเด็นนี้ก็คือให้เรารู้ก่อนนะครับว่า bid offer เนี่ยของหุ้นแต่ละตัว มันคือเท่าไหร่ วันที่มันจะวิ่งมันเป็นยังไง ก่อนที่มันจะเทเนี่ยหน้าตามันเป็นประมาณไหนต้องแบบเก็บข้อมูล record นะอย่างเช่นผมเนี่ยบางทีผมก็แคปจอนะครับจอที่ผมใช้เทรดผมก็แคปไว้แล้วก็มาดูว่า อ๋อแคป CSS ตรงนี้ไว้ใช่ไหมตอนเย็นหน้าตามันจะเป็นยังไง อ๋อถ้า bid offer แบบนี้ พร้อมจะร่วงตอนเย็นมันร่วงจริงโอเคก็เป็นการ confirm เราก็จะเก็บข้อมูลไปเรื่อย อันถัดมาครับก่อนที่เราจะไปเข้า bid บาง offer บางอะไรครับ สิ่งที่ผมจะต้องบอกคือความยากของ bid offer ความยากของ bid offer ที่ผมเจอแล้วก็ผ่านมานะครับ ก็คือว่าหุ้นแต่ละตัวนะครับ เนี่ย มันมีเป็นร้อยเป็นพันตัวใช่ไหมครับ หุ้นแต่ละตัว bid offer หน้าตาไม่เหมือนกันเลย แบบไม่เลยสักตัวผมแทบไม่เคยเจอตัวไหนที่เหมือนกัน2ตัวหรือ3ตัวเลย bid offer แต่ละตัวหน้าตาไม่เหมือนกันเลยและ แต่ละโซนราคาก็ไม่เหมือนกันครับอยู่ time frame day ก็ใช่ สมมุติว่าเป็นราคาโซนล่าง bid offer หน้าตาอีกแบบนึงนะครับ bid บางหรือว่า bid หนาน่ะ ของแต่ละโซนหน้าตาไม่เหมือนกันนะ หรือบางที่อยู่โซนบน bid บาง offer บางของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละโซนไม่เหมือนกัน อย่างเช่น CSZ สมมุติว่าผมเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่ ช่วงวันไหนนะตั้งแต่พฤษภา มาจนถึงกรกฎาคมผมเก็บข้อมูลมา3เดือนแบบเอาวะเก็บข้อมูลมาตั้ง3เดือนละต่อไปต้องชัวร์แน่นอน bid offer ปกติของมันไม่เกิน 500,000 แล้วเราก็ใช้ตรงนี้มันก็ได้ผลใช่ไหมครับเราเก็บว่าเอ้ยพอเกิน 500,000 มันขึ้นเกิน 500,000 มันขึ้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 น แล้วมาปัจจุบันอย่างเช่นตรงนี้ครับ bid offer เกิน 500,000 โอเคซื้อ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 แต่เราอาจจะต้องดูโซนกราฟด้วยอย่างเช่นกราฟโซนบนครับถ้า bid offer 500,000 อาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโซนล่างเนี่ยมันสื่อว่า รายย่อยรายใหญ่ยังไม่ได้เข้ามาทำราคารายย่อยยังไม่ได้รุม bid offer มันก็น้อยเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้ากราฟอยู่โซนบนครับ bid offer มันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเราเก็บข้อมูลโซนนี้มาเก็บมา3เดือนอย่างดีเลย bid offer ไม่เกิน 500,000 นี่คือปกติวันไหนเกิน 500,000 หวด แล้วเราพอมาอยู่โซนบนครับ เอ้ยทำไมหลังๆไม่ไปวะหรือบางครั้งหวด 500,000 แล้วไม่ไปแถมราคาไหลอีก ก็เป็นเพราะว่ามวลชนเริ่มเยอะขึ้น สมมุตินะ bid บางของตรงนี้คือ 200,000 แต่ bid บางของโซนบนอาจจะคือ 500,000 600,000 ก็ได้ คือตรงนี้ครับมัน คือหุ้นแต่ละตัวเนี่ย bid offer ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แถมยังแต่ละโซน bid offer ก็ยังหน้าตาไม่เหมือนกันอีก มันยังไม่จบแค่นี้ครับความยากของมันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ bid offer แต่ละหน้าเทรดก็ยังไม่เหมือนกันอีก อย่างเช่นตัวนี้ถ้าสมมุติว่าจะเล่น breakout โอเคต้องรอ offer 500,000 นะถึงจะพอซื้อได้ แต่ถ้าเล่นไม้ตกใจเลยอย่างเช่นตรงนี้ครับ เนี่ยที่ราคาไหลพรวดแบบลงเร็วลงผิดปกติเนี่ย บางทีอ่ะแค่มี bid 200,000 อ่ะผมก็ซื้อแล้ว มันก็เลยตีความว่า bid offer แต่ละโซนไม่เหมือนกัน แต่ละหน้าเทรดก็ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกทีหลังครับว่าแต่ละหน้าเทรด bid offer มันต้องดูยังไง ต้องใช้กลยุทธ์ยังไงบ้าง หน้าเทรดที่ว่านี่คือมี breakout buy on dip channel trade แล้วก็อะไรอะไม้ตกใจ overlap เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่ผมใช้บ่อย หรือใครอาจจะไปลองศึกษามาเพิ่มก็ได้แล้วก็ลงมาแชร์กับผมก็ได้นะครับ โอเค จบไปนะครับ เรื่องความยาก อ่ะอันถัดมาครับ ผมจะเข้าเรื่องหัวข้อของ บางหนานะบางบางมาอะไรพวกนี้ครับ ต้องอธิบายก่อนนะว่าทำไมมันต้องบางทำไมมันต้องหนา คือถ้าคนที่เข้าใจเรื่อง volume มาแล้วนะครับ การที่ offer หนาเอาตัวไหนนะเดี๋ยวหาตัวอย่างก่อน SDC แล้วกัน อันนี้คือ offer ถือว่าหนา bid ก็ น้อยกว่าแต่ไม่ถือว่าบางมากสมมติผมอนุมานคร่าวๆว่าเนี่ยคือ bid บาง offer หนาอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับ ทำไมมันต้องหนา คือเราอะครับ อาจจะเคยได้ยินว่า หุ้นที่เราจะ day trade หุ้นต้อง volume เข้า ถ้า volume เยอะ แสดงว่ามีโอกาสขึ้นจริง หุ้นปรับตัวขึ้น อย่างเช่นตรงนี้แล้วกัน หุ้นปรับตัวขึ้น ราคาขึ้นใช่ไหมพร้อมกับ volume แสดงว่าโอเคขึ้นจริง คราวนี้ลองเจาะมาดูในภาพเล็กครับ ภาพของ bid offer ถ้าสมมติ offer หนา ที่เขาบอกว่า off หนาคือดี offer หนา แสดงว่าหุ้นตัวนี้ครับ ถ้ามีคนซื้อ มันจะเป็นการขึ้นด้วย volume ซึ่งมันสื่อได้ไกลๆว่าเป็นการขึ้นจริงนะ ขึ้นพร้อม volume เป็นการขึ้นจริง คนเราหรือ daytrade บางคนก็เลยชอบว่า offer หนาเนี่ยคือดี เหตุผลมันก็มาจากถ้ามันขึ้นเนี่ย ถ้ามันเนี่ยมันคือกำแพงใช่ไหมครับ ถ้ามันทุบกำแพงผ่านตรงนี้ไปได้ volume มันจะมหาศาล volume มันจะทะลัก ราคามันจะพุ่งพรวด แบบนี้คือขึ้นพร้อม volume มีโอกาสที่จะขึ้นจริง ในทางตรงข้าม ถ้ากลับฝั่งต้องหาตัวอย่างให้ดู ตัวนี้ครับ BTS War คือตัวนี้ครับ bid ค่อนข้างหนา offer ค่อนข้างบางเนี่ย bid รวมแล้ว2ทั้ง 5 แถวนะครับมีอยู่4ล้าน2ตรงนี้มีอยู่ล้าน9คือเมื่อกี้ที่ผมอธิบายตัว SDC เนี่ยถ้าขึ้นพร้อม volume คือดีใช่ไหมครับ BTS War ก็เหมือนกัน ถ้า bid เยอะ เวลามันลงมีคนขายใส่เนี่ย แสดงว่ามันขายได้เยอะ แล้วเวลาลงเนี่ยจะลงพร้อม volume ก็เป็นการ confirm หรือว่าโอกาสสูงอะว่ามันจะลงจริง เพราะนั้นการมี bid เยอะหรือ offer เยอะ offer หนาเนี่ยมันก็เลยตีความได้ประมาณนี้ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือสมมุติว่า bid หนาใช่ไหมครับ เราจะมองว่าตรงนี้ เจ้ามือสามารถออกของได้ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดอีกนึงนะว่าเจ้ามือออกจริงไม่จริงนะครับ เจ้ามือสามารถออกของได้ ถ้าสมมติผม มีอยู่10 ล้านหุ้นแล้วกัน ถ้าสมมติว่ามันคือสาย300,000อะ10แถวอะ กว่าผมจะขายหมดนี่เป็น10แถวเลยนะราคาผมจะเสียมากอะ ปกติตรงเนี้ยผมขายตรงเนี้ยผมกำไรล้านนึง ถ้าผมขายไป10แถวกำไรผมอาจจะเหลือ 200,000 100,000ก็ได้นะ หรือบางครั้งตรงเนี้ยผมเท่าทุนแต่ถ้าผมขายพรวดไปทีเดียวผมอาจจะติดลบไป4ล้านก็ได้นะเพราะนั้นนะถ้า bid เยอะเนี่ยเจ้ามือจะออกของได้ง่าย แล้วก็เป็นการลงพร้อม volume มันก็ตรงกันข้ามกับ offer เมื่อกี้ถ้า offer เยอะก็คือถ้าซื้อขึ้นพร้อม volume ถ้าเจ้ามือซื้อเจ้ามือเปิดประธานเปิด เขามีของอยู่ในมือเขาคงไม่ขายง่ายๆใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้กินสั้นๆอยู่แล้วอ่ะอันนี้ครับก็คือ ผมก็อธิบายได้ประมาณนี้นะ ว่าทำไม bid มันถึงต้องหนามันถึงต้องบาง ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของ Bid Offer มันยังมีเนื้อหาเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เอาเป็น EP 1 ไว้ก่อนนะครับ สรุปนะครับ Bid เนี่ยคือความต้องการซื้อ Offer คือความต้องการขายฝั่ง Bid เนี่ยใครมีเงินเยอะก็สามารถตั้งหลอกได้หรือตั้งจริงอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงฝั่ง Offer เนี่ยคือต้องคนมีหุ้นต้องเป็นเจ้ามือเอามาตั้งถ้าตั้งเยอะนะแล้วก็ Bid Offer นะครับการดู trick พวกนี้ใช้ในเหมาะกับการดูหุ้นกลางหรือหุ้นเล็กเล็กๆนะครับจะไม่เหมาะกับหุ้นใหญ่ จัดลำดับความสำคัญนะครับ Bid Offer จะอยู่ท้ายๆนะครับอย่าให้ Bid Offer นะครับมาสำคัญกับ พวกเกินกว่าราคาเกินกว่ากราฟพวกนี้นะครับให้ดูกราฟดูราคาเนี่ยเป็นหลักไว้ก่อนส่วน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกว่า Bid Offer แบบไหนที่มันพร้อมจะระเบิดพร้อมจะวิ่ง แล้วก็ Bid Offer แบบไหนที่พร้อมจะร่วงพร้อมจะลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังสามารถพอคาดเดาคาดการณ์ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือต้องรู้ไว้นะครับว่า Bid Offer เนี่ยมันไม่ใช่ภาพนิ่งมันคือภาพเคลื่อนไหวคือมันเป็นแบบ dynamic ครับเพราะว่า Bid Offer เนี่ยครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวินาทีที่ตลาดเปิดคือบางทีเขาดึงเข้ามาปุ๊บแล้วก็ดึงออกเลยก็มีภายในเสี้ยววินาทีนะครับเพราะนั้น Bid Offer เนี่ยเลยเป็นเรื่องที่หลอกง่ายนะแต่ต้องระมัดระวังดูให้แน่ใจก่อนนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแชร์นะครับในมุมมองของผมนะครับคือบางอย่างเนี่ยที่ผมใช้แล้วมันได้ผลใช่ไหมครับเวลาพี่ๆหรือเพื่อนๆคนไหนเอาไปใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ ลองปรับแนวคิดไปปรับแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับสไตล์ตัวเองแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆด้วยก็ได้ครับช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ